วันนี้มีคนถามมาว่าถ้าปีนี้อายุครบ 65 ปีบริบูรณ์ Happy Birthday ในระหว่างปีภาษี สามารถใช้สิทธิ์ยกเว้นเงินได้190,000ของผู้สูงอายุได้เลยไหมคำตอบคือได้เลย แม้จะ Happy Birthday วันเกิดครบ 65 ปีในระหว่างปี ไม่ต้องรอปีหน้าค่ะ ปีนี้ใช้สิทธิ์ยกเว้นเงินได้ผู้สูงอายุ190,000ได้เลยนะ ต่อมาเหมือนกันเลยอะถ้าเป็นกรณีลดหย่อนพ่อแม่ พ่อแม่ที่มีเงินได้ไม่เกิน 30,000 บาทในปีภาษี แล้วเราได้ตกลงกับพี่น้องไว้ว่าใครคนใดคนหนึ่งจะขอใช้สิทธิ์ลดหย่อนพ่อหรือแม่เนี่ย จะบอกว่าถ้าพ่อแม่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ในปีภาษีในระหว่างปี แม้ในระหว่างปีก็ตาม ปีนั้นสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนบิดามารดาได้เลย ลดหย่อนได้ 30,000 บาทต่อหนึ่งท่าน ทีนี้วิธีการเช็คอายุแบบไวที่สุดง่ายที่สุดคือ ปี 2568 ตั้ง หักลบด้วยปีเกิดของพ่อแม่ เราจะได้ตัวเลขมา ถ้าได้ 60 ใช้สิทธิ์ลดหย่อนบิดามารดาได้เลย ถ้าได้ 65 ใช้สิทธิ์ยกเว้นเงินได้ผู้สูงอายุ190,000ได้เลย สรุปคือถ้าอายุถึงในปีภาษี สิทธิ์เริ่มปีนั้นทันที ไม่ต้องรอปีหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย